เฮ้ย คนอะไรวะ ทำตัวน่าขยะแขยง กูก็เป็นเกย์ติ เออ มึงเกย์ว่ะ ผู้ชายเหี้ยอะไร ทำตัวเหมือนกะเทย
เฮ้ย เฮ็ดหยังหมู่กูวะ ไปได้ไหม ไปเถอะ อย่ามายุ่งกับเลย ใครเอามาให้กูวะ เอ้า เทียบบ้านละ ไม่เกี่ยวกับ มันมีบ้าน อ๋อ ไม่รู้ใช่ไหม ขนมให้กูเฮ็ดหยังวะ
ก็กูชอบมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวกลับมาก่อน
กูก็มักมึงกันวะ ลองเป็นแฟนกันบ่
จริงเหรอ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปหนังสั้นที่ได้รับชมไปเมื่อตะกี้นะครับ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการที่มีความรักกับเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าหากเราเกิดไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก หรือแฟนหรือใครก็ช่างนะครับ ควรจะมีการป้องกัน เช่น การสวมถุงยางอนามัยเป็นต้นนะครับ เพราะถุงยางอนามัยช่วยในเรื่องป้องกันเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคติดต่อทางมีเพศสัมพันธ์ เช่น โรค HIV เป็นต้นนะครับ และป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการสรุปและหนังสั้นไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ เอายัง
เออ
เดินเข้าไปในศาลา ตอนนี้นะครับ
มาด้วยน้ำตา
ผมก็จะมาสรุป เรื่อง
กราบลาสามครา
การมีเพศสัมพันธ์นะครับ
และก็พูดว่า
การที่เราจะมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม
พ่อครับ
ควรมีการป้องกัน
วอนให้ เธอกลับ
หรือการสวมถุงยางอนามัยใช่ไหมครับคุณแสง
เหมือนดังสัญญา
เพราะถุงยางอนามัยช่วยป้องกันเชื้อโรคจากการมีเพศสัมพันธ์
ไม่
ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค
ทิ้งกัน
HIV
แล้วมา
เป็นต้นนะครับ
ต้นนะครับ โอ้เนี่ยไม่เห็นนี่อ่ะ
แล้วก็จบกันเท่านี้นะครับ
ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ซื่อสัตย์
ยินบ่ล่ะกูบอกก่อน
เคยทำกรรมอะไรไว้
นี่แหละเหรอยาย
เคยไปทำอะไรใครที่ไหน หลวงพ่อยิ้มบอกว่า ศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใดขอให้ยอมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร ลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีแม้ว่าจะลมจะแรงแค่ไหนกันใจ
เปรียบเทียบ ความรักถามว่าความรัก
โยม
แต่ว่า
ลืมไว้
ความรัก
เป็นไงเคยไหม
ต่างข้ามเพศนะครับ
ที่ได้หลับตาเมื่อสักขึ้นมาแล้วเราต้องโรยลา
ความรัก
สุด